ลิปนี้นะครับผมสิพามาเบิ่งสาวหมวยนะครับผม มื้อนี้แม่ใช้ให้มาหักข้าวโพด ว่าข้าวโพดปลูกไว้เทิงภูนะครับผม อ้าว นะ หักข้าวโพด สิไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำว่าซั่นว่า เสี่ยวเพิ่นสิมาหาว่าซั่น เสี่ยวแม่เพิ่นสิมาหาว่าซั่นว่า เอา บาดนี้สาวหมวยก็มาแล้วครับผม โอ้ ความแข็งแรงนี่บ่ต้องบอกบ่ต้องพูดถึงว่าซั่นไป ทั้งแบกทั้งถือนะครับผม เอา หลังจากที่หักข้าวโพดเทิงภูเสร็จเรียบร้อยแล้ว บัดนี้เฮาก็สิมาทำการปอกนะครับผม กับแม่นะครับผม แม่ก็บอก โอ้ มื้อนี้เสี่ยวเพิ่นสิมาเด้อว่าซั่นว่า เฮ็ดกับข้าวแซ่บๆเด้อ ว่าถ้ามีผู้บ่าวมาว่าซั่นว่า เดี๋ยวแม่สิติดต่อให้ เพิ่นว่า โอ้ย สาวหมวยลาวสิมาสิสนใจนะ ลาวหัวกะป๋าผัวมาเนาะ เอา ทีนี้ลาวปอกข้าวโพดเรียบร้อยแล้ว ลาวก็มาต้มแล้วครับผม เอา ต้มข้าวโพดบ้านเพิ่น หรือว่านึ่งข้าวโพดนะครับผม เอาละครับ ทีนี้เรียงข้าวโพดไว้กับปิดฝานะครับผม นึ่งข้าวโพดไว้ท่านะครับผม บัดนี้ ส่วนที่เหลือนะครับผม ข้าวโพดนี่ อันนี้เพิ่นก็สิมาขูดนะครับผม เพิ่นสิเฮ็ดเป็นขนมเด้อพี่น้อง เอามาขูดแล้วก็เอามาผสมกับแป้งนะครับผม แล้วก็เอามาห่อใส่กันกับใบข้าวโพดนะครับผม แล้วก็ใส่บักทันแห้งลงไปนะครับผม ใส่บักทันแห้ง โอ้ ใส่บักเล็บแมวแห้งนะครับผม หน่วยน้อยๆ บักเล็บแมวแห้งเด้อพี่น้องเด้อ เอา บัดนี้เราก็เอามานึ่งนะครับผม เอามานึ่งให้มันสุกนะครับผม โอ้ ก็สิแซ่บของเพิ่นอยู่ละ เอา ข้าวโพดก็สุกเรียบร้อยแล้ว โอ้ ข้าวโพดหวานดีๆเด้อพี่น้องเด้อ โพดพันธุ์นี้นะครับผม ทั้งหวานทั้งขาวนะครับผม เอา บาดที่นี่ เฮ้อ อีหยังอีกเนาะบาดนี้ หมอยข้าวโพดนะครับผม โอ้ บ่แม่นหมอยข้าวโพด เส้นข้าวโพดนะครับผม เอา หมอยกับหมอยวะ เอามานึ่งนะครับ โอ้ กินได้เบิดตัวซะนี่ ว่ามัน อันนี้ว่ามันกินบ่ได้ก็กินได้นะครับผม เอาเส้นข้าวโพดนะครับผม เอามาใส่น้ำร้อนแล้วก็นึ่งให้มันสุกนะครับผม มันกินได้นี่หว่า ผมก็เคยกินคือกันนะครับผม เอามาแล้วครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนะ โอ้ย หมู่พวกเสี่ยวลาวนี่สุดยอดนะครับผม บักอย่างหลายเลยพี่น้อง แม่ลาวดีใจหลายนะครับผม ลาวก็เฮ็ดเพื่อแม่ลาวล่ะครับผม เอา หลังจากที่กินข้าวเรียบร้อยแล้ว เช้ามาบัดนี้ ฟืนเบิดพี่น้อง ลาวก็มาตัดฟืนล่ะครับผม หาเก็บฟืนในป่าล่ะพี่น้องเอ้ย ผู้ละเบิ่งแบก ลาวแบกผู้เดียวนี่ ห่วย บ่ธรรมดาเด้อ ลาวแบกผู้เดียวนี่ขึ้นภูนี่ ว้าย ผู้ชายผู้ลางคนนี่ อยากอายลาวพู้นแหล้ว เอา หาฟืนไปไว้นะครับผม แล้วบัดถ้าผู้นั้นผู้นี้มาจั่งซี้นะ ก็สิได้มีฟืนดังนะครับผม ก็บ้านนอกภูเขาเขาเจ้าบ่มีแก๊สคือเฮาเด้ เขาเจ้าก็ใช้ฟืนนะ เบิ่งไปหยังพุ้นนะ หัวเข่าลาวอัด หักเอา หักเอา หักเอานี่ ห่วย เว้ย ถืกไปดอกเดียวนี่สิบ่จุกพุ้นตินั่น ผู้ชายผู้ลางคนนี่ โอ้ย หักฟืนก็บ่หักนะครับผม เอา บัดทีนี้ก็ เอา หาฟืนไปไว้นะครับผม ไว้ถ้าเฮ็ดแนวอยู่แนวกินนะครับผม ฟืนมันเบิดก็มาหานะครับผม ผัวกับป๋าใหม่ๆ ก็ลาวบ่ได้สนใจละบัดนี้เรื่องผู้ชายนะครับผม ลาวอยู่กับเมียลาวนะครับผม เอา ซึ่งฮ้างแล้วก็ไอ้เหี่ยก็แล้วกัน เหี่ยก็เฮ็ดขึ้นใหม่นะครับ เหี่ยก็พ้องกันนะพี่น้อง เอา โอ้ย พุ้นละเบิ่งเบียง กำลังวังชาลาวดีจะตายนะครับผม โอ้ สุดยอดนะครับผม เอา แล้วบัดนี้ก็มีฮอดบ้านฮอดซองแล้วครับผม พุ้น โอ้ย เบิ่งเบียง ฟืนลาวหามาแต่ละดอกนี่ ห่วย ข้อยว่ามันดังได้เป็นปีวะ เอา นี่แหละครับผม ชีวิตของสาวหมวยนะครับผม สุดยอดนะครับผม